สวัสดีจ้า หาพ้อกันอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ห้อยพวงมาลัยยังบ่ทันแล้ว ก็เลย สิลำผู้ไทยสู่พี่น้องฟังอีกจักก่อนหนึ่งก็แล้วกันเนาะ โอ้ย น้อง โอ้ย โอ้น้อง อ้ายบ่าวผู้ฟังเอ้ย ชายเอ้ย ชายเอ้ยย่านแต่หวานน้ำตาลย้วย สุกพาโลน้ำอ้อยเพิ่ม คันบ่หวานมะพร้าวเหิม เหลืองย้อนแดดกี่ไหม ทางในสมจังมะขาม นั่นแล้ว แฟนนาง แฟนนางย่านแต่ใส่ขันแจงน้ำ ลงไปขุ่นอยู่ในตม ย่านปีคมดอกในคอง อ่อนหวานแต่ปลายลิ้น ย่านแต่ลิ้นพอดินกาม เศร้าโศกคำได้เด็ดออก ย่านพี่บานตั้งแต่นอก มาหาจอกหลอกต้ม ให้นางลมลมหูเดียว นั่นแล้ว อายเอ้ย มาตัว แฟนเอ๋ย แฟนเอ๋ย คันบ่มาให้คดเลี้ยว สิเกี่ยวงาให้สุดปลาย กลับคืนไปสะเดือน บอกแม่มาอย่านานมือ น้องสิพื้อพนวมถา เครื่องสมมาน้องสิแต่ง โอ้หนอ น้องสิพื้อพนวมถา เครื่องสมมาน้องสิแต่ง ค่าดองถืกหรือแพง นางสิเป็นดอกผู้เอา คันทางเจ้าบอกแม่มาง กลับคืนเมือยาซา ย่านลาเพิ่นหัวปีโต พี่อยาโลเลใจ เดือนสี่ไว้เดือทางอาย โอ้หนอ อยู่ไปไกลเดือนหา ตำราใส่เพิ่นสิกล่าว คันอยากได้หมอลำ โอ้หนอ หมอลำ ผู้เฒ่าๆ คือจังคอยไปลำให้ <laughs> สัตว์ตัวเนาะ โอ้หนอ คันอยากได้หมอลำ หมอลำ ไว้ไว้ที่ให้พี่ฟ้าว ให้พี่ฟ้าวเด้อทางเจ้า อย่าไหลบาง อายเอ้ย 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 ว่าไปสั่นละเนาะ ว่าเด้อจะไม่ว่าไปทั่วทีบนั่นไม่ใช่สังเวียน <laughs> จังไดจังสิว่าไปทั่วทีบ แม่นตัวข้าอยากได้หมอลำผู้เฒ่าคือผู้ขาไปนำก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ เบอร์โทรศัพท์โทรติดต่อหากับ 087-864-2048 สนะ นั่นคือเบอร์โทรเนาะ อ่ะ ห้อยได้พวงหนึ่งแหละได้บัดนี้ห้อยพวงหน่อยๆพวงมาลัย มื้ออื่นก็สิไปไหว้พระ นอนจำวัด เข้าพรรษาแล้วพี่น้อง คันบ่ไปนอนจำศีลจำวัดนำเพิ่นปฏิว่าเกิดซื่อๆ เกิดมา แจ้งแล้วปฏิเมื่อมืด ข้ามพระพุทธเทศว่ามาสว่างต้องกลับสว่าง ถ้ามามืดแล้วก็กลับมืด มันไม่ดี กันมามืดกับเมื่อแจ้งมันก็จังดี หมายความว่าเฮาต้องหาสร้างสมบุญบารมีไว้ พอได้ เป็นสะพานบุญเป็นห่อเข่าไปภายหน้า ก็จังได้ ห้อยพวงมาลัย ไปถวายพระ ไปบูชาพระประธาน หาได้ พอได้อาศัยเป็นของห่อไปภายหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อเข้าพรรษา พี่น้องหลายๆบ้านหลายๆคู่หลายๆคนก็คือสิเตรียมตัว หากับข้าวกับน้ำหา ดอกไม้ธูปเทียนซื้อเทียนจำนำพรรษา ซื้อผ้าจำนำพรรษาผ้าอาบน้ำไปถวายแก่พระสงฆ์องค์พระเจ้า ชาวพุทธเฮาก็ถือว่าเป็นประเพณีอีกอันหนึ่ง ประเพณีฮีต12เพิ่นว่า ฮีตนี่เป็นฮีตที่ 4ฮีตที่4เดือน8เป็นฮีตที่4ฮีตที่1ก็คือ วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยฮีตที่2ก็เดือน6บุญบั้งไฟ ฮีตที่3ก็บุญซ้ำหะเดือน7ฮีตที่4ก็เป็น เข้าพรรษา มิฉะนั้นก็ถือเอาตามฮีตตามคองตามฮีต12ตามครองประเพณี เนาะบ่เป็นฮีต12คอง14เด้ ฮีต12คองประเพณี ฮีต14ก็คือการปกครองบ้านปกครองเมือง เป็นอันนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ ส่วนราชการเพิ่นเป็นผู้ปกครองฝ่าย พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นได้ปกครอง อันนั้นคือครอง 14 อันนี้เป็นฮีต 12 เป็นฮีตที่ 4 จำเอาเด้อ ผู้ลูกเต้าหลานเหลนผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น อย่าว่าฮีตที่ 1 เป็นเดือน 1 มันบ่แม่น ฮีตที่ 1 คือเดือน 5 เมษา ฮีตที่ 2 คือเดือนพฤษภา เดือน 6 ฮีตที่ 3 คือเดือนมิถุนา เดือน 7 ฮีตที่ 4 คือเดือนกรกฎา เดือน 8 นี่เข้าพรรษาเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณกันแล้วกัน ขอบคุณค่ะ